สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการทุกท่านนะคะ ทางรายการสีสรรค์โลกสวยได้รับเกียรติสัมภาษณ์คุณลุงนิลในโครงการชวนลูกหลานกลับมาพัฒนาบ้านเกิด ซึ่งได้เผยแพร่ไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา อี พี สองหกเก้า ตอนที่หนึ่งไปแล้ว ลุงนิลหรือนายสมบูรณ์ศรีสุบัติเป็นปราชญ์ชาวบ้าน ผู้ประสบความสำเร็จในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ จนสามารถพลิกฟื้นชีวิตตนเองจากหนี้สินได้สำเร็จ และได้ก่อตั้งสวนลุงนิล หรือศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ พืชคอนโด เก้า ชั้น ที่จังหวัดชุมพร และครั้งนี้ขอท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมมาพบกับคุณลุงนิลต่อกันนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการติดต่อพูดคุยกับคุณลุงนิลในเรื่องโครงการต่างๆ หรือสั่งซื้อน้ำสมุนไพร หญิงหนึ่งชายสองดองน้ำผึ้ง สามารถติดต่อพูดคุยกับคุณลุงนิลได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์เก้าหนึ่ง สี่หนึ่งสี่ ห้าแปดเก้าแปด ศูนย์เก้าหนึ่ง สี่หนึ่งสี่ ห้าแปดเก้าแปด เชิญรับฟังการสัมภาษณ์คุณลุงนิลกันนะคะ
เอาย้อนกลับมา
ค่ะ
โครงการชวนลูกหลานกลับมาพัฒนาบ้านเกิดต่อ
ค่ะ
น้องนิวไปเรียนประเทศจีนสี่ปี
ค่ะ
เด็กคนนี้น่าสงสารมากจนนะที่บ้านเขาจนมากตอนแรกก็มาที่นี่แล้วพ่อกับแม่เขาวันนั้นผมไปเที่ยวที่บ้าน
ค่ะ
บ้านเขาเอียงเนี้ยเขาเรียกกระหน่ำมันนะทำกับไม้ไผ่และเอียงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มีเพื่อนบ้านนะพาลูกมาเที่ยววิ่งเล่นกันก็เป็นเพื่อนเพื่อนเด็กๆกันเนี่ยวิ่งเล่นไปเล่นมาพอลูกเขาไปยืนอยู่ข้างบ้านอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แม่วิ่งไปถึงดึงออกออกมาลูกเดี๋ยวมัน
ล้มเหรอ
เดี๋ยวมันล้มทับเอานะลูกมันเอียงอยู่แล้วเห็นไหม
คะ ค่ะ
ทีนี้คนที่ฟังอ่ะรู้สึกยังไงไอ้น้องนิวร้องเลย
อืม อืม
ร้องไห้
อืม ค่ะ
คนอื่นไม่รู้แต่นิวรู้มาพูดกับผมว่าลุงนิลอยากมีบ้านสักหลังหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
โอ้ยน่าสงสารมากบ้านลูกจะล้มแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมวันนั้นน่ะเพื่อนลูกกันนะแม่เขาไปดึงเลย
ถ้าไม่ดึงออกมาก็โดนล้มทับเหรอคะ?
มันไม่ล้มหรอกจริงๆอ่ะเขาค้ำมาไว้แล้วแต่แม่เขากลัวเห็นมันเอียงอ่ะ
กลัวอ๋อค่ะ ๆ
แล้วก็พ่อเขาว่าเอ่อนิวมันเคยบอกผมว่าทำบ้านสักหลังเท่ากับเล้าหมูคอกหมูก็ได้คอกหมูเล็กๆอ่ะให้
ค่ะค่ะ
เทพื้น
ค่ะ
บ้านก็ไม่ได้เทพื้นยกเป็นกระหน่ำข้างใต้ก็เป็นดินน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาทำตามภาษาคนที่จนน่ะว่างั้นเถอะ
ค่ะ ค่ะ
เด็กคนนี้นางสารมาก
ค่ะ อืม
เขาไปเรียนประเทศจีนอยู่ๆเขาโทรว่าลุงนิล ดีใจจังมาทำไมอะลูก อีกไม่กี่วันก็จบแล้วลูกจะกลับบ้าน
อ๋อ ตอนนั้นค่ะ
เรียนสี่ปีได้ปีละล้าน เขาจ้างไปเรียนนะคนจีนเขาให้ปีละล้านมันได้ทุน
อ๋อ
เด็กคนนี้ผมโทรถามว่านี่วันนี้กินข้าวกับอะไรก็โทรคุยกันเลยนะ กินข้าวกับอะไรลูกวันนี้ไข่ต้มลุงนิล
อา
โอ้ยมันขี้เหนียวกินไข่ต้มคิดดูดิ
<laughs>
ว่าโอ้ยมันกินอยู่กับไข่ต้มไปซื้อของขี้เกียจเดินขี้เกียจไปกินได้แล้วไม่เป็นไรหรอกลุง
ค่ะ อา ค่ะ
ลูกอยู่ได้
อืม
เชื่อไหม มันไปอยู่ประเทศจีนสี่ปี
ค่ะ
มันมาซื้อที่ปลูกทุเรียนได้ห้าร้อยต้น
โอ้
ตอนนี้ทุเรียนได้ตัดแล้วนะปีนี้
อ๋อ แล้วใครดูแลคะ เขาดูแลเอง
พ่อ
คุณพ่อเขา
เอาเงินมาซื้อที่ให้พ่อทำสวนนะแม่ไปทำสวนให้เพราะที่บ้านนี้ที่มันสามสี่ไร่เองแต่ก็สวนทุเรียนเหมือนกันนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
อ๋อค่ะ
แล้วเงินที่ได้มาเนี่ยไปดูมันสร้างบ้านใหญ่กว่าลุงนิลอีกยังก็วังเลยบ้านสบายเลยตอนนี้
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็ แต่กลับมาอยากเล่านิดหนึ่งตอนมาใหม่ๆนะ เข้ามาในสวนแบกจอบต้นไหนตายก็เอาต้นทุเรียนไปซ่อมเพื่อขุดหลุมปลูกทำอะไรงูทุกๆๆเลยแต่คนบ้านนอก
ค่ะ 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 ค่ะ
บางคนเขาก็เออคนธรรมดาเลยนะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยไม่ถูกกับแม่อะไรเขาเนี่ยอิจฉาไปเที่ยวคุยเลยโอ้ย
ค่ะ อ๋อ
จบซีอานปริญญาโทกูเห็นแต่จอบเที่ยวขุดหลุมเหงื่อตึกๆเลยว่า
<chuckles>
ว่าอย่างเงี้ยว่าโธ่น่าสงสาร
เออค่ะๆ
ผมฟังเลยเออ
อืม
นิวมาหาลุงนินเทียลูก
ค่ะ
โทรตอนเย็นเลยมาเลย
ค่ะ
มาถึง คุยกันหน่อย ลุงนิลรู้สึกว่ามันไม่เข้าท่าว่ะ
ค่ะ
จบปริญญาโทแล้วไปขุดหลุมปลูกก็มันตายทุเรียนตายลูกเอาไปซ่อมอ่ะ
ค่ะ
ไปจ้างคนก็ เสียดายตังค์ละบอก
ค่ะ
ฟังนะอ้าว ถอยหลังมาก้าวหนึ่งนะลูก
ค่ะ
ทำงาน
ค่ะ
คนเพาะจองก็จะจองตัวเด็กคนนี้ไม่ไปที่ไหนไม่ทำที่ไหนทั้งนั้น
ค่ะ
ก็ลุงนิลสอนได้ลูกกลับบ้านไง กลับมาพัฒนาที่ดินทุกตารางนี้มีค่าไงลูก
อ๋อ ค่ะอืม
บอกฟังนะลูก แรงงานของลูกที่ไปทำนั้นนะวันเนี่ยถึงห้าร้อยไหม
ค่ะ
แล้วลูกทำตากแดดเนี่ยจบปริญญาโทไปอยู่กลางแดดมันไม่ใช่
ค่ะ
ทางเดินชีวิตเราเลือกได้นะลูก
ค่ะ
เราเลือกได้ว่าเราจะเดินทางไหน
ค่ะ
ถอยหลังมาให้ชนฝาและฟังใหม่
อืม
ลุงนิลเปลี่ยนแล้ว
ค่ะ
ใช้วิชาใช้สมองใช้ความรู้ของเราให้มันมีประโยชน์ลูก
ค่ะ
ทำไงลุง อ้าวพรุ่งนี้แต่งตัวดีๆมาหาลุงนิลลุงนิลจะพาไปหาอาจารย์หาผอ.ทุ่งตะโกเนี่ยเกษตรนี่แหละ
ค่ะ อืม
เป็นอาจารย์เกษตรดีกว่าลูก
ค่ะ
ลูกได้อยู่ในห้องแอร์แล้วเอาเงินที่ได้เนี่ยมาจ้างให้เขาทำให้พ่อคุ้ม
อา
เอาอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
อ้าวก็ได้ได้อย่างนั้น
ค่ะ
ความเชื่อลุงนิลเอาเว้ย
เขาทำ เขาทำตามอืม
ตื่นมาก็แต่งตัวมาดีผมก็ไปพาไปหาพอดีอาจารย์วิทยาลัยเกษตรมาก่อนผอ.นะไอ้น้องแก้วมันกินข้าวอยู่ที่บ้านผมผมเปิดร้านอาหารหน้าวิทยาลัยมาก่อนนะ
<chuckles> ค่ะ อ๋อ ค่ะเออ
แล้วมาจีบไอ้แจ๋วแจ๋วก็มากินข้าวที่บ้านมันเป็นเพื่อนกับน้องสาวผมมันเรียนด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่า พาไปหาน้องแก้วน้องแก้วย้ายกลับมาเป็นผอ.แล้วนี่
ค่ะ
เมียก็มาสอนที่นี่
ค่ะ
โอ้ยไปถึงแล้วน้องแก้วฝากน้องสักคนหนึ่งนะลูก
ค่ะ
เขาเล่าให้ฟังเลยเสร็จก็บอกฝากไม่ได้นะพี่
อืม
ต้องสอบ
ค่ะ
บอกเออสอบก็สอบแต่ถ้ามีคนรู้จักมันง่ายหน่อยมึงช่วยชี้แนะน้องด้วยก็แล้วกันเอ้าเอาถ้าอย่างนั้นได้
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็ไปสอบได้
ได้ อา
ได้ ได้ก็ไปสอนแต่ไม่เป็นอาจารย์เพราะตัวเองไม่ได้เรียนครูมา
ค่ะ อืม
เอาต้องฝึกอีกปั้มอีกจนทีหลังได้บรรจุแล้วตอนนี้
อา
พักในอะไรแล้วก็เป็นอยู่บ้านพักแล้วหอพักที่โน่นแล้ว
ค่ะ ค่ะอ๋อ
สบายไปแล้วตอนนี้นี่แหละ
ก็มาหาคุณลุงอยู่บ่อย ๆ
มาครับมาเรื่อย
ค่ะอืม
แล้วเนี่ยเขาเป็นคนส่งน้ำสมุนไพรหญิงหนึ่งชายสองดองน้ำผึ้งทั่วประเทศเลยคนนี้เป็นคนส่ง
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
กับลูกเจี๊ยบเนี่ยสองคนส่งกันอยู่
ค่ะ อ๋อ ดีจั
<laughs> นี่แหละก็ดีใจนี่คือโครงการชวนลูกหลานกลับมาพัฒนาบ้านก็ยังมีอีกเยอะเลยไม่ใช่เท่านี้นะมากันทั่วประเทศเลย
งๆ ค่ะ ก็ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณลุงนิลมากที่ให้โอกาสให้เกียรติกับทางรายการได้มาสัมภาษณ์ในวันนี้ อันจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ฟังแล้วก็ผู้ชมรายการได้เอาไปเป็นแนวคิดนะคะ แล้วก็ไปทำในวิถีการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
พักสักครู่นะคะ
ใหม่ เซรั่ม บี เอส ซี วิตามิน ไบรท์เทนนิ่ง เซรั่ม วิตามินซีสูง สามสิบสอง เท่า ผิวใสนุ่มเด้งเปล่งประกาย ดูมีออร่า ด้วยคุณค่าสุดเข้มข้นที่คัดสรรอย่างดีเพื่อสาวๆโดยเฉพาะ ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย ส่วนผสมจากวิตามินซีและวิตามิน บี สาม ช่วยให้ผิวกระจ่างใสและเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ ไวโรสเซล่า ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นยาวนาน ผิวแลดูกระชับเปล่งปลั่ง สกินการ์ด สารสกัดธรรมชาติปกป้องผิวจากมลภาวะ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาใกล้บ้านคุณ ปริมาณ ห้าสิบ กรัม ในราคา สี่สิบเก้า บาท
ใหม่ สเปรย์แก้ไอตราตะขาบห้าตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปัง พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด ห้าสิบ บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด แนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ ยาสีฟันซอลตรีผลา ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในการนำสุดยอดตำรับสมุนไพรอายุรเวทที่มีคุณค่าและสรรพคุณมากมายของสามสมุนไพรได้แก่ สมอพิเภก สมอไทย และมะขามป้อม ด้วยการรวมคุณค่าสุดยอดสมุนไพรนี้ทำให้ตรีผลามีสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพมากมาย โดยเฉพาะสำหรับช่องปาก จะเป็นการดูแลสุขภาพเหงือกและฟันให้ดีขึ้น และด้วยการนำสามสุดยอดสมุนไพรอายุรเวทตรีผลามาผสานกับคุณค่าเกลืออนูเล็กเข้มข้น Hypertonic Salt จนได้ยาสีฟันซอลตรีผลาที่ให้ประสิทธิภาพสูงในการดูแลสุขภาพเหงือกและฟัน จึงกลายเป็นยาสีฟันสูตรเกลือสมุนไพรแบรนด์แรกที่มีคุณสมบัติในการดูแลเหงือกโดยเฉพาะ ด้วยคุณสมบัติที่ไม่เหมือนใคร ช่วยให้เหงือกกระชับ ช่วยลดอาการอักเสบของเหงือก ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกโดยรวม ลดอาการสะสมแบคทีเรียและคราบพลัค ซึ่งเป็นต้นเหตุของฟันผุ กลิ่นปาก และโรคเหงือก หาซื้อยาสีฟันซอลตรีผลาได้ที่ร้านค้าและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ สัญญาโรคเหงือกมาเมื่อไหร่ ใช้ซอลตรีผลา
คุณกำลังฟังรายการ สีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
ทางรายการขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทห้าตะขาบซิมเทียนฮอจำกัด เขามีการผลิตสเปรย์แก้ไอตาตะขาบห้าตัว สเปรย์เนี้ยเหมาะสำหรับใช้บรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที อันนี้จากผลงานวิจัยของสวทชนะคะ ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ที่สำคัญเขาไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย และฉีดได้ตรงจุด ขนาดของขวดนะคะ ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาจำหน่ายขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท มีวางจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศ ทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อมาไว้ใช้กันได้เลยนะคะ จากเดิมเราจะเห็นยาอมแก้ไอตาตะขาบเป็นยาเม็ดนะคะ ปัจจุบันเขามีตัวสเปรย์ค่ะ สำหรับพกพาได้สะดวกก็ลองไปเลือกซื้อดูกันนะคะ เรามารับฟังกันต่อนะคะ ยีราฟ เป็นสกุลหนึ่งของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง มีลักษณะเด่น คือเป็นสัตว์ที่ตัวสูง ขายาว ลำคอยาว มีเขาหนึ่งคู่ ตัวมีสีเหลืองและสีน้ำตาลเข้ม เป็นลาย มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกา ตัวผู้มีความสูง สี่จุดแปด ถึง ห้าจุดห้า เมตร หรือ สิบหกถึงสิบแปด ฟุต และมีน้ำหนักถึง เก้าร้อย กิโลกรัม หรือ สองพัน ปอนด์ ตัวเมียมีขนาดและความสูงน้อยกว่าเล็กน้อย จัดเป็นสัตว์บกที่มีความสูงที่สุดในโลก ยีราฟมีเขาทั้งตัวผู้และตัวเมีย ไม่ผลัดเขา ที่เขาจะมีขนปกคลุมอยู่ เขาของยีราฟเป็นสิ่งแสดงถึงความแตกต่างระหว่างเพศ เขาของยีราฟเพศผู้ ด้านบนจะมีลักษณะตัดราบเรียบ และมีความใหญ่อวบกว่า ขณะที่ของตัวเมียจะมีขนสีดำปกคลุมเห็นเป็นพุ่มชัดเจน มีพฤติกรรมอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงราว สิบห้าถึงยี่สิบ ตัว หรือมากกว่านั้น ในทุ่งโล่งร่วมกับสัตว์กินพืชชนิดอื่นๆ เช่น แอนทิโลป ม้าลาย หรือนกกระจอกเทศ เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุได้ สาม ปีครึ่ง ตั้งท้องนาน สี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยหกสิบเอ็ด วัน ลูกยีราฟหย่านมเมื่ออายุ สิบ เดือน เมื่อคลอดออกมาแล้วจะสามารถยืนและเดินได้ภายในเวลาไม่นานเหมือนสัตว์กีบคู่ทั่วไป และวิ่งภายในเวลา สองถึงสาม วัน ตัวเมียมีเต้านมทั้งหมด สี่ เต้า ยีราฟจะเป็นสัตว์ทุกๆ สิบสี่ วัน แต่ละครั้งเป็นอยู่ราว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีอายุขัยเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ลักษณะพิเศษของยีราฟ ด้วยความเป็นสัตว์ตัวสูง ยีราฟจำเป็นต้องมีหัวใจขนาดใหญ่ เพื่อหมุนสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงสมอง ยีราฟสามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงสมองได้มากกว่ามนุษย์ถึง สาม เท่า เพื่อไปเลี้ยงสมองที่อยู่สูงขึ้นไปประมาณ แปด ฟุต เสมือนกับปั๊มน้ำที่สูบน้ำขึ้นไปยังตึกสูง หัวใจของยีราฟหนักประมาณ สิบ กิโลกรัม ระบบไหลเวียนโลหิตจึงเป็นแบบพิเศษ ช่วยป้องกันอันตรายที่อาจเกิดจากเลือดที่ไปเลี้ยงสมองมากเกินไป เวลายีราฟก้มตัวดื่มน้ำ ระบบไหลเวียนเลือดพิเศษนี้จึงเปรียบเสมือนกับวาล์วปิดเปิดน้ำ ยีราฟเป็นสัตว์ที่กินพืช กินได้ทั้งหญ้าที่ขึ้นอยู่กับพื้น และพุ่มไม้สูงๆ โดยเฉพาะพุ่มไม้ประเภทอะเคเชีย หรือกระถินณรงค์ที่มีหนามแหลม มีรสฝาดและมีพิษ แต่ยีราฟก็สามารถกินได้อย่างไม่มีปัญหา เพราะมีลิ้นที่ยาวถึง สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด เซนติเมตร และมีความหนาสาก ใช้ตวัดกินได้โดยไม่ได้รับอันตราย และทนทานต่อสารพิษได้ในระดับหนึ่ง แต่เมื่อยีราฟจะดื่มน้ำ หรือกินอาหารที่อยู่พื้นล่าง ต้องถ่างขาด้านหน้าทั้งคู่ออกและก้มคอลง เพราะมีกระดูกที่ข้อต่อต้นคอเพียงเจ็ดข้อเท่านั้น นับเป็นช่วงที่ยีราฟจะได้รับอันตรายจากสัตว์กินเนื้อที่บุกจู่โจมได้ เพราะเป็นช่วงที่อยู่ในท่าที่ไม่คล่องตัว วันวันหนึ่ง ยีราฟจะกินอาหารเฉลี่ยวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัม ขณะที่นอนหลับในท่ายืนเพียงวันละ สอง นาทีถึง สอง ชั่วโมงเท่านั้น ยีราฟเมื่อวิ่งจะวิ่งได้ไม่นานนัก เนื่องจากหัวใจจะสูบฉีดเลือดอย่างหนัก และเมื่อวิ่งจะต่างจากสัตว์ชนิดอื่นๆ เพราะทั้งขาหลังและขาหน้าที่อยู่ข้างเดียวกัน จะยกขึ้นลงพร้อมๆกัน จึงเป็นลักษณะการวิ่งแบบควบกระโดด โคลงเคลงไปมา และคอที่ยาวก็จะมีอาการแกว่งไกวไปมาด้วย แม้จะเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ แต่ยีราฟก็ยังถูกคุกคามจากสัตว์กินเนื้อ เช่น สิงโต หรือไฮยีน่า ยีราฟมีวิธีป้องกันตัวคือการเตะ จากขาหลังที่ทรงพลัง ซึ่งทำให้สิงโตได้รับบาดเจ็บได้ สิงโตจึงไม่ค่อยโจมตียีราฟตัวที่โตเต็มที่ แต่จะเล็งไปยังลูกยีราฟมากกว่า ยีราฟทั้งเพศผู้และเพศเมีย มีเขาในแบบที่เรียกว่าออสซิโคน ซึ่งจะมีโครงสร้างที่มีการเจริญจากกระดูกอ่อน แล้วคลุมด้วยผิวหนังและเชื่อมไปกับส่วนกะโหลก โดยเส้นเลือดที่แทรกตัวอยู่ในเนื้อกระดูกอ่อน จะทำหน้าที่จับอุณหภูมิที่มีการเปลี่ยนแปลง ลักษณะที่เห็นจะช่วยบอกเพศหรืออายุ โดยในยีราฟที่มีอายุน้อยหรือเพศเมีย จะมีกลุ่มขนอยู่ส่วนปลายสุด ส่วนในเพศผู้ที่มีอายุถึงช่วงสมบูรณ์พันธุ์แล้ว จะไม่มีขนในลักษณะดังกล่าว ลักษณะอีกอันหนึ่งที่พบในยีราฟเพศผู้ก็คือจะมีก้อนแข็งที่เกิดจากการสะสมของแคลเซียมที่บริเวณหน้าผาก ทำให้กะโหลกส่วนหน้าผากของยีราฟเพศผู้นูนขึ้นและเป็นก้อนๆขนาดเล็ก ทำให้ยีราฟเพศผู้เมื่อมีอายุมากขึ้น น้ำหนักของกะโหลกจะมีน้ำหนักมากขึ้น ซึ่งจะช่วยในการต่อสู้กับยีราฟเพศผู้ตัวอื่น กะโหลกส่วนหน้าผากจะมีแคลเซียมมาสะสม ทำให้ส่วนดังกล่าวมีก้อนแข็งเล็กๆพอกตัวขึ้น คอของยีราฟประกอบด้วยกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง ยึดติดกับบริเวณหัวไหล่ คอของยีราฟจึงไม่ห้อยตกลงมา ซึ่งคอของยีราฟนอกจากจะใช้เพื่อการดำรงชีวิตทั่วไป ยังมีส่วนสำคัญในพฤติกรรมทางสังคมเช่นกัน ยีราฟตัวผู้จะเข้าต่อสู้โดยใช้คอถูหรือฟาดกับยีราฟตัวอื่นด้วยความรุนแรง ซึ่งอาจถึงบาดเจ็บสาหัสหรือตายได้ เพื่อจะแสดงความเป็นจ่าฝูง และใช้เกี้ยวพาราสีหาคู่เพื่อสืบพันธุ์ด้วย ก็ขอบคุณข้อมูลนะคะ จากวิกิพีเดีย
ผิวหน้าสะอาดนุ่ม Honey V บี เอส ซี Facial Foam Smooth and Soft โฟมล้างหน้าที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งและไฮโดรไลซ์คอลลาเจน ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจด พร้อมให้ผิวหน้าเรียบเนียน นุ่มชุ่มชื้น เปล่งปลั่งและดูอ่อนเยาว์ ด้วยสารสกัดจากดอกไฮบิสคัสและน้ำผึ้ง ทำความสะอาดคราบเครื่องสำอางและสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจดอ่อนโยน ปรับผิวให้เนียนนุ่มและกระจ่างใส หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
จากตำนานเล่าขานโดยชาวอียิปต์โบราณ ถึงผักสำคัญประจำถิ่น ผักโมโรเฮยะ หรือผักพระราชา สมุนไพรที่มากด้วยคุณค่า สู่การค้นคว้าและพัฒนา ยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้น ยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บ ใช้นิดเดียวปากสะอาดติดใจ ไม่เผ็ด ไม่แสบ ไม่ชาปาก
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปังๆ พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์ Major Group แล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด ห้าสิบ บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ ห้า ตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะจบทางรายการสีสันโลกสวยและทีมงานละครวิทยุคณะเกศทิพย์ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการดังนี้ค่ะ บริษัทห้าตะขาบซิมเทียนฮอจำกัด ผลิตภัณฑ์สเปรย์แก้ไอตราตะขาบห้าตัว บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กกรุ๊ปจำกัดมหาชน โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กบริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด ผลิตภัณฑ์ยาสีฟันซอลตีพลา และยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บบริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชน กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง บี เอส ซี รายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันครั้งต่อไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข สวัสดีค่ะ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด